คุณผู้ชมจะเห็นอะไรเมื่อแท็กซี่ขับด้วยความเร็วแล้วเหยียบน้ำน้ำมันก็ไปสาดหนุ่มแกร็บซึ่งเขาอยู่ริมถนน
ครับ
หลังจากนั้นแท็กซี่ลงมาแล้วก็มาต่อยแกร็บคนก็เลยบอกเฮ้ยคุณขับรถเร็วแล้วน้ำมันไปโดนเขาเนี่ยทำไมยังต้องมาทำร้ายเขาอีกลองดูภาพคลิปที่มีการบันทึกเอาไว้ได้หน่อยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
จะตบเขาอีก500เอง จะตบเขาอีก ถ่ายอยู่ ไปช่วยเขาเคลียร์หน่อยดิจบได้ก็จบ นิดนิดหน่อยหน่อย
คุณผู้ชมฮะเห็นหนุ่มแกร็บก็คือกรกฎนะฮะลุงแท็กซี่ก็คือลุงธนพลเรื่องราวมันมาจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ลุงเนี่ยเหยียบน้ำกระเด็นโดนแกร็บแกร็บก็เลยเข้าไปตักเตือนก็ต้องยอมรับแกร็บก็มีอารมณ์พอแกร็บด่าไปเนี่ยลุงก็เลยลงมาตบฮะเหตุการณ์นี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นตั้งคำถามว่าลุงทำเกินไปไหมล่าสุดเอาทีละมุมก่อนแล้วกันนะฮะจุดนี้ที่ลำลูกกาปทุมธานีเราไปคุยกับฝั่งแกร็บก่อนกรกฎก็ยอมรับว่าเป็นไปตามคลิปเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นผมจอดรถแล้วแท็กซี่มาเร็วมาก พอเหยียบน้ำกระเด็นใส่ผมเสร็จสรรพผมก็เลยโบกรถเรียกให้แท็กซี่ลงมาคุยแท็กซี่เปิดกระจกแล้วหันกลับมาบอกกับว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลยกลับบ้านไปสิไปเปลี่ยนชุด ยอมรับว่าพอได้ยินแบบนี้โมโหมากฮะเลยเรียกลุงมาคุย 2-3 นาทีหลังจากนั้นเนี่ยลุงแท็กซี่เนี่ยเข้ามาแตะตัวผมแล้วก็ทำร้ายผมเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับเห็นบอกว่าตัวของลุงเองเนี่ยยังไม่ยอมรับผิดด้วยนะเพราะไปเจอกับตำรวจตำรวจจะให้จ่ายค่าปรับ ลุงบอกไม่ได้ตบไม่ได้ขับรถไม่ดีจนในที่สุดมีคนถ่ายคลิปไปเปิดให้ตำรวจดูลุงเลยต้องยอมจ่ายค่าปรับเนี่ยนะฮะหากลุงขอโทษผมจะไม่มีเรื่องขึ้นโรงพักแต่ลุงแกเถียงฟังเสียงแกร็บดูหน่อยฮะ
ขับรถเหยียบน้ำใส่ผมตั้งแต่หมวกกันน็อกลงมาที่เสื้อเปียกโทรศัพท์ผมก็ถามคู่กรณีว่าทำไมคุณขับรถแบบนี้เขาก็แบบไม่เป็นไรไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยพูดอย่างนั้นมันไม่ได้พูดอย่างนั้นมัน คุณแค่ไม่ได้เปียกอ่ะคุณแค่ไม่ได้เปียกเองคุณก็พูดได้หมดก็ขับรถเถียงกันมาตลอดทางจนมาตรงนี้ที่เกิดเหตุที่เกิดขึ้นในคลิปที่เขา
คุณผู้ชมครับฟังความจากทุบโต๊ะข่าวต้องฟังความสองด้านถ้าเราดูคลิปแน่นอนลุงยังไงไปตบเขาก็ผิดขณะที่วันนี้เราไปเจอลุงธนพลนะฮะลุงก็เปิดใจกับอมรินทร์ทีวีว่าผมขับรถ น้ำกระเด็นโดนเขาจริงๆ และคู่กรณีเนี่ยก็คือแกร็บด่าผมเสียหายหายในรถของลุงเนี่ยแกไม่ได้มาคนเดียวนะฮะแกบอกว่าแกมากับลูกสาวลูกสาวผมเปิดกระจกไปขอโทษหนุ่มแกร็บแต่ว่าแกร็บด่าพ่อด่าแม่ผม ผมก็ยอมรับก็โมโหฟิวขาดจอดรถลงไปเคลียร์กับเขาที่เมื่อกี้นี้แกร็บพยายามจะอ้างบอกว่าเนี่ยลุงไปไล่บอกเฮ้ยเปียกก็กลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผมไม่เคยพูดคำนี้วันนี้ที่เปิดใจเนี่ยนะฮะกับทางด้านของน้องโป้งพงศพัฒน์นักข่าวของเราลุงบอกลุงก็เสียใจนะเพราะข่าวออกไปเนี่ยคุณไม่รู้อะไรผมขอโทษแต่เขาด่าพ่อด่าแม่มันก็เลยฟิวขาดแล้วเรื่องนี้พอคนไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแท็กซี่ก็จะเสื่อมเสียผมยอมรับว่าผมโกรธจัดและเหตุการณ์นี้ใครจะทนไหวด่าพ่อด่าแม่ผมและจะให้ผมขอโทษผมก็ไม่ขอโทษและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็จ่ายค่าปรับจบแล้วฟังเสียงลุงฮะ
ไอ้คันเนี้ย เหมือนจะดันวิ่งแซงเราไปอ่ะ แล้วก็นี่มาถึงล้อหลังเราเราก็เดินน้ำอ่ะเราก็ไม่เห็นใช่ไหมเขาก็มาร้องโอ้ยโอ้ย ลูกสาวผมก็พ่อ น้ำโดนเขาลูกสาวเอากระจกลงไปมันก็ด่าแล้วมาด่าพ่อด่าแม่บอกมึงเป็นอะไรมากไหมเนี่ยอ่ะวนมาข้างขวาอีก ผมขวาผมก็จอดรถตกลงยังไงเนี่ยมันไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมก็เลยเหมือนผลักออกไปอ่ะมันไม่เชิงนั่นถ้าต่อยจริงๆผมใส่แหวนอย่างนี้มันหน้าไม่แหกหรอกพี่
แตกแล้ว
ใช่ไหมครับเรียกตำรวจที่อยู่ตรงนั้น 3-4 นายนะ
ครับครับครับ
มีหมวดคนหนึ่งอยู่หมวดก็บอกว่าผมจอด
ครับ
ไอ้มอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าทะเลาะวิวาท ทางนี้ก็คงวอไปด้วยแต่พวกเขาก็เรียกผมเข้าไปจอดในวัดขอใบขับขี่เขาก็ถามผมว่าเหตุเกิดยังไงก็บอกว่าเหตุผมเกิดมันตั้งแต่ตอนเย็นแล้วครับ
ครับ ครับ
พอดีว่าผมมาโรงพักแล้ว แล้วก็หมวดผู้กองให้ผมไป หาค่าปรับผมก็หาค่าปรับเนี่ยค่าปรับในกระเป๋า
พ่อก็ยืนยันไปว่าไม่ได้หนีจะมาเอาเงิน
ไม่ได้หนีก็ถามว่ามาถึงผู้กองบอกเอ้าไปไม่บอกกันเลยนะอ้าวผู้กองบอกผมก็บอกว่าผู้กองให้ผมไปหาตังค์
ทั้งหมดนี้วันนี้มีภาพวงจรปิดด้วยใช่ไหม
มันเป็นวงจรปิดหลังจากอันนี้คุณลุงแกบอกว่าเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุก็ไปเคลียร์ที่โรงพักไปจ่ายค่าปรับแต่ตอนนั้นน่ะลุงมีเงินติดตัวอยู่แค่500ลุงเลยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไปเอาเงินก่อนเพราะต้องโดนปรับ1,000ปรากฏว่าตาแกร็บเนี่ยขับตามมาฮะแล้วก็มาดักแล้วบอกให้ตำรวจตรงจุดนี้ให้จับลุงอีกทีนึงว่าเนี่ยลุงกำลังหนีซึ่งลุงจริงๆอ่ะแค่กลับไปเอาเงินระหว่างทางที่กำลังเดินทางกลับบ้านพอแกร็บเนี่ยไปบอกตำรวจตำรวจก็เลยเรียกฮะมันมีตำรวจอยู่แถวเนี้ยเรียกให้จอดข้างทางลุงก็บอกลุงก็ต้องเสียเวลาอีกเหมือนประมาณว่าแกร็บจะเอาอะไรกับลุงกันนักกันหนาในเมื่อลุงเนี่ยคุยกับตำรวจแล้วจะกลับไปเอาเงินมาจ่ายค่าปรับเท่านั้นเองฮะ
แก๊ปก็มีสิทธิ์จะคิดไหมล่ะก็ลุงไปตบเขาอะ <laughs> ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมองมุมแก๊ปด้วยแล้วลุงยังจ่ายค่าปรับไม่ครบเขาก็มีสิทธิ์จะต้องทวงถามลุงแต่ก็ต้องเข้าใจลุงนะฮะลุงบอกก็ผมฟิวขาดก็คุณด่าแม่ผมอะ ทั้งหมดนี้จบฮะนี่คือเรื่องของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi.
Amarin Tiwi.